ความเป็นเอกลักษณ์เซรามิกของเถ้าฮงไถ่อยู่ที่การผสมผสานระหว่างศิลปะดั้งเดิมกับความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่มีข้อจำกัด ช่างปั้นที่นี่ไม่เพียงแต่สืบทอดเทคนิคจากบรรพบุรุษ แต่ยังกล้าที่จะทดลองและสร้างสรรค์งานใหม่ๆ ที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณและความเป็นไทยในรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร ลวดลายที่ละเอียดอ่อนและสีสันที่สดใสของเซรามิก เป็นเสมือนลายเซ็นที่บ่งบอกถึงความทุ่มเทและความหลงใหลในศิลปะ จึงทำให้เซรามิกจากเถ้าฮงไถ่ ไม่เหมือนที่อื่น และกลายเป็นสมบัติที่มีคุณค่าและความหมายลึกซึ้งในใจของผู้ครอบครอง
ถ้าเทียบไปสมัยโบราณคือจริงๆอ่ะมันที่ประโยชน์ใช้สอยแล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็วัตถุดิบในท้องถิ่นยกตัวอย่างเลยของโรงงานของราชบุรีเองจริงๆเนี่ยก็คือโอ่งมังกรของลำปางก็จะเป็นพวกจานชามของเชียงใหม่ก็จะเป็นพวกศิลาดลของปากเกร็ดก็เป็นพวกหม้อ คือย้อนไป 20-30 ปีสมัยก่อนของภาชนะดินเผาเพื่อประโยชน์ใช้สอยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยประโยชน์ใช้สอยอันนั้นเนี่ยเราถูกแทนที่โดยพลาสติกโดยสังกะสีโดยหลายๆอย่างซึ่งมาแทนเซรามิกซึ่งเราทำยังไงให้เซรามิกอยู่รอด ซึ่งกระบวนการต่างๆการปั้นการเผาเรียกว่าใกล้เคียงกัน ดินเผาเซรามิกโอ่งมังกร เป็นเรียกว่าจริงๆก็เป็นเซรามิกเหมือนกันแต่ได้โดยวัตถุดิบโดยสีสันโดยเคลือบจะไม่เหมือนกันลำปางทำพวกจานชามซึ่งเป็นงานเผาชิ้นเล็กแต่ราชบุรีทำชิ้นใหญ่ทำโอ่งมังกรสำหรับเก็บน้ำ แต่ว่าหลังจากที่มาทำเซรามิกเนี่ยของผมเนี่ยโดยกระบวนการการทำการผลิตใกล้เคียงกันแต่โดยวัตถุดิบต่างกันโดยวัตถุดิบที่ใช้ของราชบุรีเนี่ยดินจะเป็นดินเหนียวดินแดงซึ่งจะมีเหล็กผสมเยอะสามารถปั้นลูกใหญ่ได้ดีแต่ว่าข้อเสียก็คือว่าเมื่อคุณมีสีแดงในดินการเผาออกมาก็คือเป็นเนื้อสีส้ม มันจะไม่ขาวมันจะไม่สวยเหมือนเซรามิกทางลำปางเพราะว่าเนื้อดินมันแดงเหมือนกระดาษแดงคุณลงขาวยังไงก็ไม่สวยคุณต้องไปเอากระดาษขาวมาลงทางผมก็เลยต้องไปเอาวัตถุดิบจากเชียงใหม่จากลำปางจากสุราษฎร์ซึ่งเป็นวัสดุดินเผา ซึ่งต่างจากดินแดง ของราชบุรีดินแดงถามว่าทำได้ไหมมันก็จะทำอยู่ในโอ่งมังกรโอ่งมังกรก็คืออยู่ในโทนเหลืองโทนน้ำตาล แต่ว่าวัตถุดิบทางภาคเหนือที่ว่าเราเอามาเนี่ยมันก็เป็นวัตถุดิบทางเซรามิก ซึ่งปัจจุบันทั้งเคลือบสีทั้งอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีบริษัทสำเร็จรูปมาขายเยอะหรือว่าเราผลิตเองเราสามารถทำสีที่ลูกค้าต้องการได้ค่อนข้างหลากหลาย ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากเมื่อก่อน แต่ถามว่าปัจจุบันโรงงานราชบุรีก็ยังมีส่วนหนึ่ง ยังทำผลิตโอ่งราชบุรีอยู่เพียงแต่ว่ารูปแบบไม่ได้ผลิตเป็นโอ่งมังกรละก็เป็นกระถางต้นไม้ มาทำเป็นแจกันมาเป็นตุ๊กตาในรูปแบบอื่นเพียงแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็เหมือนกันมันก็เป็นดินเผาเหมือนกัน เราอ่ะค่อนข้างเหนื่อยเนื่องจากเราไม่สามารถสู้ต่างชาติไม่สามารถสู้จีนได้ไม่สามารถสู้เวียดนามได้และโดยการกระบวนการสินค้าหรือต้นทุนทุกอย่างเนี่ย ของต่างประเทศเขาถูกกว่าค่อนข้างเยอะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องประคองยังไงให้ธุรกิจเราอยู่รอด โดยมาสร้างมูลค่าเพิ่มทางสินค้าของเรา คือของผมเนี่ยมันไม่ใช่อุตสาหกรรม 100% ไม่ใช่ว่าผลิตเพื่อที่เอา volume หลายๆร้อยหลายๆพันผมว่าผลิตอาจจะเป็นจำนวนหลักหน่วย ลูกค้ามาสั่งใบเดียวผมก็ทำเพียงแต่ทำตามขนาดที่ลูกค้าต้องการ ก็คือเหมือนกับเป็นงานหัตถกรรม ซึ่งเขาอาจจะสั่งที่อื่นก็ได้แต่คราวนี้การนำเข้าหรือการอะไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็งานศิลปะที่มันแตกต่างงานหัตถกรรมที่มันแตกต่างความชอบของคนไม่เหมือนกัน ก็มีต่างประเทศที่เขามาสั่งเหมือนกัน เขาก็มาสั่งของโรงงานผมก็บอกให้ของผมเนี่ยต้นทุนค่อนข้างสูงนะที่ราคาขายเนี่ยสูงกว่าจีนสูงกว่าเวียดนามเยอะ ก็บอกว่าไม่เป็นไรคุณก็ลองไปดูสินค้าของเขาเพียงแต่ว่าของผมเนี่ย ราคาผมทำไม่ได้เพราะว่าต้นทุนผมสูงกว่าราคาแรงงานผมสูงกว่าต้นทุนวัตถุดิบทุกอย่างสูงกว่าเขาหมดเลยแล้วก็อีกอย่างนึงประเทศไทยตอนนี้ปัญหาเริ่มไม่มีแรงงานในการทำซึ่งคนไทยเนี่ยจะทำน้อยมาก เพียงแต่ว่า ทำยังไงให้เราอยู่รอดกับธุรกิจก็คือต้องไปหาลูกค้าที่เขาต้องการสินค้าของเรา ผลิตตามสินค้าที่ลูกค้าต้องการให้มากขึ้นแล้วก็ต้องไปหากลุ่มตลาดที่เขาพอใจกับสินค้าของเราโดยทำสินค้าของเราให้มูลค่าเพิ่มมากขึ้นในลักษณะงานนั้นๆซึ่งยกตัวอย่างผมนำสินค้ามาใหม่ปุ๊บไม่ใช่ผมจะไปขายทั่วโลกนะคนละตลาดกันเลยนะทั้งสีสันทั้งรูปแบบ ลูกค้าอเมริกามาผมบอกเนี่ยสินค้าออกใหม่เขาไม่ส่งเขาบอกไม่ใช่ตลาดเขา สินค้าขนาดนี้ญี่ปุ่นเขาบอกไม่เอา เขาจะเอาถ้วยชามเล็กๆเขาชอบสีสันแต่เขาไม่ชอบ ลักษณะที่ใหญ่ ของคนจีนมายังไงคนจีนก็มีผมส่งไปเมืองจีนนะ ก็มีสีแดงสีทองคือท้ายที่สุดเนี่ย เราต้องคุยกับลูกค้า ว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการเพราะเขาจะรู้ดีกับตลาดในประเทศเขาว่าตลาดลูกค้าเขาสามารถขายตลาด target ไหนกลุ่มไหนที่เขาสามารถไปขายได้ซึ่งเราไม่มีทางรู้ทุกตลาด ก็เราก็ต้องคุยแล้วก็เอาฝีมือของเราเนี่ยให้ไปเหมาะกับตลาดของเขา ก็คือทุกปีเนี่ยเทรนสีมันก็จะเปลี่ยนซึ่งปัจจุบันมันก็เริ่มกลับมา earth tone มาสีด้านด้านสี matte คราวนี้เราก็มาคุยกับลูกค้าก็อาจจะวางแผนกัน1ปี2ปี3ปีว่าสีนี้มันก็จะ3ปีนะ2ปีนะ แล้วก็รูปแบบประมาณนี้อ่ะแล้วเดี๋ยวมาอีกปีหน้าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันปีหน้าเขาก็จะไปลองตลาด ซึ่งกลุ่มลูกค้าหลายๆกลุ่มเนี่ย ผมก็มีทำงานร่วมกับศิลปินหลายคน ซึ่งแต่ละคนฝีมือก็ไม่เหมือนกันรูปแบบก็ไม่เหมือนกันผมก็บอกให้มาลองทำของผมมั่งเอาสินค้าผมแล้วคุณมาเอาลายมือคุณมาลงเนี่ยแล้วลองส่งไปขายดูซึ่งเขาก็ happy เพราะว่าโดยปกติถ้าเขาทำเองอะไรเองเขาจะทำอยู่แต่สิ่งที่เขาเคยชินเขาจะทำแต่สิ่งเล็กๆชามเล็กๆมาดูของผมบอกให้เอาชิ้นใหญ่ๆไปเลยไปเอาตัวแปลกๆไปทำเลยแล้วคุณมาลงลายมือลาย painting ลายมือลาย hand ของคุณเพราะว่าพอลายมือของคุณที่วาดลงไปปุ๊บทุกคนก็รู้ว่าเฮ้ยงานคุณละ งานคุณแล้วคุณสั่งแบบที่ลูกของคุณต้องการก็เป็นการเพิ่มมูลค่าในสินค้าของเราในสินค้านั้นๆแล้วก็ตลาดประเทศนั้นๆที่เราอยากขายเขา ก็ของโรงงานเถ้าฮงไถ่นะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นก็สถานที่ก็คืออยู่ตัวเมืองราชบุรีใกล้สี่แยกเจดีย์หัก ก็สามารถแวะมาดูมาท่องเที่ยวมาถ่ายรูป แล้วก็ถ้ามีเด็กอยากทำกิจกรรมจริงๆก็อาจจะลองติดต่อเข้ามาก่อนเพราะว่าจริงๆก่อนโควิดเนี่ยเรามีกิจกรรมคือมาหัดจับดินมาหัดปั้นมาหัดเขียนลายในสิ่งที่ตัวเองต้องการ